ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
โดค่ะ หนูเคยเรียนกับครูดลพรตอนชั้นอนุบาลค่ะ
ตอนนี้อยู่ม.1 แล้วครับ
3 ปีแล้วค่ะ เรียนกับคุณครูดลพรใจรอบชั้นอนุบาลค่ะ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง
สวยๆลูก
ยกสูงสูงลูก
โยกลูกโยกสวยๆเร็วโยกสวยๆ ฉันคือเมฆแล้ว เมฆ ไหนทานข้าวเช้านะ น่ารักมาก นะคะเพราะว่า
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
อาหารที่เรา
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมทุก
ลูก สวัสดีสวยๆกวางของใครคะ ใครลิ้น มาสวัสดีสวยๆลูกก้มศีรษะ
เป็นดวงคน ตั้งดาวหรือเปล่านะ
แปรงฟันแปรงฟัน
เพียงสัญญา
แปรงฟันแปรงขึ้นแปรงลง
จะรักดีก็สุขใจ
แปรงขึ้นแปรง ก่อนที่จะมาสอนที่โรงเรียนบ้านบ่อวิน เคยอยู่โรงเรียนศรีบางไทร ตำบลบางไทร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเป็นคนอยุธยาโดย กำเนิดเลยค่ะ โรงเรียนบ้านบ่อวินให้อะไรเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนใหญ่ อยู่ที่อยุธยานะคะ ก็เป็นโรงเรียนขนาดปานกลาง คือ ไม่ดื้อนะคะ พูดอะไรเขาก็เชื่อ แล้วก็เป็นเด็กที่ ขยันนะคะ เช้ามาจะทำกิจกรรมตอนเช้าได้น่ารักมากนะคะ ช่วยกันเก็บกวาดนะคะ แล้วก็เด็กนักเรียนอนุบาลก็มีส่วนร่วมด้วย คือเก็บขยะตอนเช้าที่สนามเด็กเล่น เป็นเด็กที่น่ารัก คือเขาพูดไม่ดื้อค่ะ เราก็เลยสบายใจค่ะที่มาอยู่โรงเรียนบ้านบ่อวิน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความ
ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม สวัสดีครับ คุณครูดลพรใจรอบ ต่อไปนี้ขอเรียกว่า ติ๋มแล้วกันนะ ก็ดีใจด้วยที่มาถึงวันนี้ได้ ผมจำได้นะครูดลพรเนี่ย ย้ายมาจาก พระนครศรีอยุธยา ก็ช่วงประมาณเดือนสิงหาคม 2548 ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มีเรื่องเล่าขำๆนิดนึง ก็มีอยู่เช้าวันหนึ่งแกก็มาเซ็นชื่อ เสร็จแล้วเนี่ย แกก็มีธุระคุยกับผม ก็มานั่งคุยกันในโต๊ะทำงาน แกก็บอกว่า อยู่เรียนบ้านบ่อวินเนี่ย ผอ.ก็ดี ใจดี อยู่แล้วมีความสุข หนูคงไม่ย้ายไปไหนอ่ะ จะอยู่นี่จนเกษียณเลย ก็ปรากฏว่า พอถึงฤดูการย้าย ครูติ๋มของผมเนี่ยนะครับ ส่งใบย้ายเป็นคนแรกเลย สำหรับครูติ๋ม อุปนิสัยส่วนตัว นะครับ ก็เป็นคนน่ารัก นะครับ เป็น ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่ ไม่มีปัญหากับใครๆ ผมก็ขอ อำนวยอวยพร ให้ครูติ๋ม ตลอดจนครอบครัวของครูติ๋ม จงมีแต่ความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา วาระการในงานครบเกษียณ ขอกราบนำเรียน อวยพรให้ท่านสุขสันต์ สุขภาพแข็งแรง ขอให้อายุยืนนาน โชคลาภอนันต์ สมหมายมั่นตลอดไป
ไม่เคยรักใครเท่าป้าติ๋ม พวกเราอนุบาลขอส่งรอยยิ้มให้พี่ได้ไหม สวัสดีค่ะป้าติ๋มสุดที่รักของน้องๆวันนี้อ่ำนะคะ วันนี้เป็นวันสิ้นสุดชีวิตการรับราชการอย่างสมเกียรติของคุณครูดลพรหรือป้าติ๋มของเรานะคะ คุณครูดลพรก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตราชการจนมาถึงเส้นชัย นับจากนี้คงได้แต่เฝ้ามองลูกๆอนุบาลที่แสนจะซุกซน ได้เติบโตแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีต่อไปนะคะ และก็ในโอกาส นี้นะคะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้คุณครูติ๋มหรือป้าติ๋มนะคะจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ เย้
วันแรกที่เหมียวย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนบ้านบ่อวิน ก้าวแรกก็เห็นรอยยิ้มป้าติ๋มละเป็นผู้ใหญ่ใจดีในสายตาเหมียวถึงจะขี้บ่นไปบ้าง หิวก็เดินไปห้องพี่ติ๋มคิดอะไรไม่ออกก็เดินไปห้องพี่ติ๋มถ้าพี่ติ๋มไม่อยู่เหมียวคงคิดถึงพี่ติ๋มนะคะ ขอให้พี่ติ๋มมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อะไรที่มันปล่อยวางได้ ก็ขอให้ปล่อยวางและมีความสุขกับครอบครัวค่ะ
อุ๋ยค่ะ ในการทำงานแต่ละครั้งเนาะเราก็มี เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในการทำงาน แต่ป้าติ๋มก็น่ารักเสมอโกรธง่ายหายเร็ว แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของน้องๆได้เมื่อยามมีปัญหานะคะใน โอกาสที่ป้าติ๋มจะเกษียณนะคะ ก็ขอให้ป้าติ๋ม มีความสุข อยู่บ้าน กับครอบครัวรักป้าติ๋มค่ะ
ป้าติ๋มโอนะคะ ถึงหนูเพิ่งจะเข้ามาทำงานที่นี่นะคะ ได้ไม่กี่อาทิตย์นะคะ แต่ครั้งแรกที่หนูเห็นป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มเป็นคนที่ยิ้มเก่งนะคะ อารมณ์ดี ขอให้ป้าติ๋มโชคดีนะคะ
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา
สวัสดีค่ะ ช่วงชั้นที่1นะคะครูวนาค่ะ ขอให้ป้าติ๋มมีความสุขตลอดไปนะคะ
ปิยรัตน์คุณเกิลค่ะชมพู่ค่ะป้าติ๋มขอให้ป้าติ๋มมีความสุขในวัยเกษียณนะคะพักผ่อนเยอะๆแล้วก็หลั่นล้าตามสบายค่ะ
และค่ะศศิวิมลป้าติ๋มขอให้ป้าติ๋มมีความสุขค่ะ
น้อยค่ะจันวิภาค่ะ ขอให้ป้าติ๋มอยู่บ้านกับครอบครัวอย่างมีความสุขและก็ทำประโยชน์กับคนอื่นนะคะ
ขอให้ป้ามีความสุขนะครับผมครับ
ค่ะเจี๊ยบนัตยาค่ะ ขอให้ป้าติ๋มมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยากบอกป้าติ๋มว่า รักจุงเบยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๊กพิชานันท์ค่ะ ขอให้ป้าติ๋มมีความสุขกับลูกๆหลานๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ นิรันดร์มากเมืองนะครับ ก็ขอให้ป้าติ๋มไปท่องเที่ยวนะครับ พักผ่อนตามสบายครับ ขอบคุณมากครับ
เยือกเย็นเหมือนร่มโพสูงกิ่งใบ กว้างไกลไพศาล
สาวงงองอยสวัสดีจ้าป้าติ๋มขอให้ป้ามีรอยยิ้มที่สดใส พวกเราช่วงชั้นสองก็เป็นน้องๆของป้า ไง
น้องนุช ก็มา
เอ๊ะน้องปาก็ใช่
น้องแอนคนสวย
แล้วบวกด้วยน้องกุ๊กไง
น้องอ้อย
ที่แสนน่ารักน้องส้มล่ะเขาไม่สบายน้องเดือนก็มา แหมเขามากันจะตายพี่ใหญ่ของเราพี่ประเสริฐแหมหล่อเลิศว่าใครใคร กะเสียนขอให้เกษมกะเสียนขอให้เกษมขอให้พี่เปรมเป็นไก เอชา เอชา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 หน่อยแม่
ฉันรักคุณครู เชิดชูสูงส่ง มั่นคงทุกการ
สวยใสอิ่มบุญค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ แล้วคิดถึงป้าติ๋มนะคะ
จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาที่ผมมาประจำอยู่ที่โรงเรียนบ้านบ่อวินเนี่ย ครูดลพรก็เป็นกำลังหลัก สำคัญที่สุด เพราะว่าไปดูแลเด็กเล็กๆซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานของคน คุณครูดลพรเนี่ยทำได้ดีมาก ตั้งใจทำขยัน มาโรงเรียนแต่เช้านี่เป็น ข้อสำคัญที่สุด แล้วก็เป็นเสน่ห์ของครูดลพร มากเลยคือตั้งใจในการทำงาน ก็เสียดายครับเสียดายครูดลพร ที่จะต้องออกเกษียณราชการไป ก็ในโอกาสนี้ ที่ท่านปลดเกษียณ ก็ ขอฝาก เล็กๆน้อยๆไว้เพื่อให้ท่านได้ไป ใช้ในวันภาคหน้า คือการปลดเกษียณของ คนเราเนี่ย ขอให้ยึดเอาไว้มีสองกอ นะครับ กอแรกเนี่ยไม่ต้องยึดเลยก็คือกระใส ส่วนกอที่สองเนี่ยควรจะต้อง ยึดเอาไว้เลยนั่นก็คือเกษม ในวัยเกษียณเนี่ย ต้องอย่า ทำให้ตนเองเป็นกระใส ต้องทำให้ตัวเองเป็นเกษมเอาไว้ กระใสก็หมายความทำตัวเองผอมแห้งแรงน้อย นะ ด้อยคุณค่า นะซึ่งเป็นโรคโบราณในโรคกระใส นะครับ ขอให้ท่าน นุนพรนะ ทำตัวให้เกษม ปลอดภัย มีความสุขโปร่งสบาย นะ ซึ่งก็เหมาะกับท่านแล้วล่ะเพราะท่าน อยู่ในทางวัดวาอารามอยู่ตลอดนะไปถือศีลไป วัดอยู่ตลอด ก็หวังว่าท่านก็คงจะทำตัวให้เป็นผู้มีความเกษม ไม่กระใสนะครับ
ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณ